จะตื่นเบิด
ก่อนเมื่อขุดจิรอควายหนึ่งเนาะ
ซับคือตัวไหนบ่จัก
มันก็คอยเอาตี เวลามอนที่หอยมันสิมีไม้ใบดอกจังซี่อันนี้มันก็มี ขุดจิรอกูบ่ค่อยได้ซับเห็นบ่มอนที่หอยมันสิมีใบไม้ก็ค่อยๆ
เลิกอีดีเนาะ
ค่อยๆมันใกล้สิฮอดแล้วฮะ มันมีใบไม้ฮะ
ว้าเลิกเป็นเลิก
ท่านหอดอยู่บ่ จกเข้าไป ขุดตั้งเทิงเมันจะบ่ซ้ำ ขุดแบบมึงเป็นตาซับขนาด ขุดบ่เป็น
ว้าที่โทบักสุก
ขุดเข้าไปอีก ขุดแบบหลายๆเดี๋ยวเป็นหยังเฮ้ยย่านแต่มันหอดบ่ จะสั่นนะ ป้าคันจิรอเลิกจังสิทุกโตนี่โอ้บ่ไหวเลยเนาะพี่น้องซ้ำสิได้ตัวหนึ่ง
ปวดแขนนะ
ไก่ได้ฮะ เด้ มันใบใหม่หลอกมันเนาะ
ว้าสัตว์คุด
หอดเด้อเนาะ เด
สมพ่อก็
้
จังอันน่ะ จังสาบ
เอาหุบจิรอขึ้นน้ำตอนนี้
เนี่ย
นี่ขุดจิรอน้ำเนาะพี่น้องไป
ใส่สองตัวตัวแม่สำนัก
ไอ้ตัวหนึ่ง นับอยู่บ่ตัวนะฮะ นับอยู่บ่ตัวนะ
นับไปแล้วไปเมื่อ
ไป เมื่อบ่ขุดอีกว่าอยากขุดจิรอไป
มันมีควายดอก
นี่ตัวนี้แม่นมาจากนี่
บ่
ไป
มา น่ะไพ่เอามาสุก
จะได้กินไหม
เด็กอีบ่จักควาย
บ่ได้ขุดจิรอหลายปีเด้อเนาะบ่บิเนาะเพราะว่ามันดับเนาะบ่บิตะกี้เนาะ มันอันนั้นน้ำท่วมเนี่ยมันรับพี่น้องเอ้ย
เขาเอาสำบายเนาะ จังหวะมันก็เริ่มมี
น้ำท่วมนะมันตาย
จังหวะมันก็เริ่มมีดอก
มันเริ่มมีมาขึ้นอเดปีนี้
น้ำบ่ท่วม มันดอกแกได้ฮะสุกมันมีสองสามหัวฮะ
โอ้กูเฮงเซียนขุดจิรอตอนยังหน่อยบ่บิ เขาบ่เคยถือขี้เคฟครบจักเทื่อได้พี่น้องเอ้ย
บุย
เอ้า
สิจื้อได้บ่เคยตอนยังน้อย
ข่อยจักเป็น เขาบ่เคยขุดหูมันเป็นบ่องนี่เหาะได้เห็นบ่เอ้ามันหมุนเขาขึ้นบ่บิ เอาไปใส่ล่ะ ฮัลโหล
เด้ อันเด้
โอ้เห็นได้มันหมุนหามเลย นี่ เด้พี่น้อง
พอดีได้
จิรอเนาะ
พอดีได้สองตัวสามตัว
สามตัวเฮ้ยเดี๋ยวรอขุดอีกรอขุดอีกจักหน่อย
เราขุดอีกจังหน่อย
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเห็นควายแถวนี้ เอาไว้ เดี๋ยวเห็นควายทางท้ายก็ได้มันสิ
โอ้
แต่มันควายหลาย
เฮ้ยได้ควายเติบ
เนาะ จิรอนี่ก็ได้ นี่เวียนนะติ
เดี๋ยวจักตัวเดี๋ยววะ
สามตัวเฮ็ดไม่หวดบ่บีเฮ็ดไม่หวด
สี่ตัวเลย
เอาไม่หวดมาเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเฮ็ดไม่หวด
เอาหมักหงา
เวลาเฮาบ่มีจีดอก บ่บางอย่างดอกเอามันมีอันน่ะ เอาบางอย่างเอาบ่
นี่ซะ มันมีตอก หยามันก็อยู่แล้ว หมักหงาแข็ง
นี่เห็นบ่
เหาะแต่บ่ฮะ
นี่บ่บีมันถ่ายเพิ่นเบิ่งแน่นี่
คือบ่เห็นสุก
บ่เห็นกโปเนาะ อู้สอนกันบ่จักนี่เฮ้ย
บ่
บ่ได้สอนเนาะอ่ะ อู้ตัวแม่อีกเด้อบ่บี เดี๋ยวเฮ็ดไม่หวดก่อนเฮ็ดไม่หวดก่อนซะ
เดี๋ยว เฮ็ดไปหวดบ้างฮะ บ่เท่านี้บ่จัก
บ่ดอก เอากูหวดผิดทางในนี่เนาะ ก็ต้องทางนี้
มันเด้อันทั้งหลังหาหวดใหม่
ใช่
อันนี้เก็บมาให้ เอาเครือเอาหยังก็ได้เครือที่มันแข็ง
เดี๋ยวเอาเพื่ออันนี้ก็แบบนี้ อันนี้เด้อบ่บี
มันแห้งเลย จีโร่นะ
มา
โอ้ควบเจ็บไปดิ
มาสอดใส่บอลข้อมันเนาะพี่น้อง นี่ แล้วก็หวดลงไปนี่ นี่เวลาเราบ่มีกระปุก
อยู่ตัวไหนอยู่ในกระตา
คิดฮอดตอนยังน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยไปขุดจิดอตะกี้ ได้ก็บ่หลายหรอกเนาะ
เฮาบ่ได้ไปขุด
10 20โต
มึงจื้ออยู่บ่สุก
ฮะ
ห้วยโซะหันมีเขียดซ้ายเขียดหยังบ่ได้พากันไปขวด
เออ ไปติ
จักมื้อเนาะ
จักมือเนาะ อ่ะขี้แค่จักไป
อันนี้
หาขุดอีกจักหน่อยแถวนี้ มันได้หลายโตโลด นี่พี่น้องควายจิดอมันก็จะเป็นจังซี่เนาะ มันจะเป็นควายแต่มันจะเป็นจุดทางกลางนี่จุดทางกลางนี่แม่นหูมันเนาะ เห็นควายจิดอมันจะเป็นจังซี่คันควายแนวอื่นไม่เงาไม่งอดฮะมันจะต่างกันอีกเนาะ
บ่เห็นก็บ่ มันสิ หัวใหญ่เขาคือบ่ขุดเนาะเขาจ่อเบิ่งซื่อๆ
เล็กน้อยมันมาขุดบ่เห็นหูบ่จ๊ะ หรือว่ามันมาหมุนใหม่บ่จ๊ะ
บ่น่า
เอ้า เอา
เคยแต่เสียมันเขา
หูแยกเว้ย หูแยกก็หลอกค่อยบ่ได้หรอกเด้อ
โอ้ โอ้ยคิดว่า
เอ้าเดี๋ยวเห็นบ่
นี่เห็นตะกด
หูแยกก็สิมีสองโตบ่จ๊ะคือ พอมีอันผิดกัน
เจ้า
เอ้าเคยมีแล้วบ่บิเดี๋ยวสิลองขุดเบิ่งอีกคำนี้
นั่นไกลเด้อวะฮะ โอ้สี่ตัว
สี่โตแล้วพี่น้องเห็นบ่
ในกระตาสองหกตัวเลยเด้
ที่รอฮะ หกโตเด้อเนาะ แม่นหูหลอกมันซื่อๆหาต่ออีกพี่น้อง
มา หาควายจีดอกบ่ได้หาต่อ แม่นบ่จักมันควาย
ใช่
ก็ขุดหาหูมันบ่เห็นค่ะ
เอาแล้ว
เออหั่นนี่แม่นบ่จักควายน่ะก็ได้ แม่นแต่ว่า
เออ
ตะกี้ขุดจิดอบ่ให้ไปอยู่เทิงหัวแล้วตะกี้
มันสิหยังหูมันสิตันวะ
อืม
เขาว่าบ่
เออ แต่ข้ายังน้อยดอกพวกบ่จักเฮาก็บ่จัก
แม่นอยู่ว่าหูจิดอมันคือเลิกลงไป แม่นเสยเฮ้ย มาเฮ้ยคือมีหนวดๆ เดี๋ยวเด้อเพื่อความมั่นใจ แม่นอยู่แม่นอยู่
อืม ตื้อในตัวนี้ เอาตัวแม่ด้านสุก อันนั้นมันเกี่ยงๆมันสิ
มันกำลังไข่เนาะพี่น้องยามนี้เนาะ มา
แม่นบ่จักทางหลัง
ใช่
นี่
เออแม่นเลย
ไว้ได้ว่ามันอยู่ใน ไว้
โอ้ควายจุจี นี่มาขุดในไหหน้าตัวนี้พี่น้องไหนจะได้โอ้แม่นมาจากไหน เอ้ยเห็นบ่
แม่นซะบ่
เออ
เออแม่นอีกแล้ว
ป้าคลิปนี้ซบบิสิบ่ยากบ่ได้เนาะแยกเป็นสองคลิปบ่บิขุดจิหล่อ
อืม
เนาะ
อืม
เอออุ้ยเจอแล้วบ่บิอู้
ใช่ เอออยู่ตื้ออันนี้
มึงแน่
สองตัวบ่จักสุก
โอ้คลิปนี้เฮาก็สิพาบ่บิไปขุดจิหล่อเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
คลิปแกงหน่อไม้คลิปหน่อไม้คลิปก้อนนะ เป็นคลิปต่างซะเด้อเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ทันได้ไปเบิ่งคลิปแกคลิปหน่อไม้คลิปหาหน่อไม้ไปเบิ่งได้เด้อในสองบ่บิไหนเนาะ ตอนนี้ก็สองบ่บิคือเก่า
ให้บ่าวสุกซะเป็นตัวแสดงมาเพิ่นขุด
เดี๋ยวสิพาขุดอันนี้เนาะ
เพิ่นอยากขุด
เอกา มาพี่บ่บิมาพี่ต่อ เฮามาขุดจิรออยู่อันนี้เนาะพี่น้องอยู่
ตอน อยู่หน้าตาย
หน้า
ไม่เงาเนาะพ่อพี่น้องเห็นโอ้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 จุกเลย
ว้าย
นั่นดิ
ไปมันไป บ๊อบบี้อิงสิมาหาหูเก่งๆให้กูขุด ต้องหาหูจิรอ
ไปเบือกนะ ลองย่างไปเบือกนะมึงสุก
หาควายมันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า
หัน
ถ้าไปเบิ่งเมื่อน่ะควายบ่มีเนาะบ่บี้เนาะ
ย่างซื้อเลย
เด้มันแม่นบ่จัง
บ่มีดอกสุกเอ้ย
อ้าวบ่ได้
น่ะมึงเองว่า
นี่ฮะขุดในนี่ก็ยังมีอีกสองอัน ตัวนั้นมันก็เป็นควายตัวนั้นเป็นหูจงโป่งให้กูไปขุด
บางหูมันก็มี
บ่มีดอกอีโด
มันบ่มีในนี่ก็เมื่อไปขุดเบือก
ไปขุดเบือกนะไม่ได้นี่ ไอ้เชนหูมันจะบอกว่าขุดบ่ได้ดอกบ่บี มันอยู่กกไม้พี่
บ่ได้บัดค่ะลองขุดดีๆ
ผมไม่ใช่ขุดไปจะได้ผมหูมันอยู่ไหนผม
บ่
บ่ได้บ่ได้ฮะควายไหม
ตัวเสียดายบักสุกสองอันบ่จุกกันเด้
สาย
หูนี่กับหูนี่เห็นดิเห็นบ่
ขุดหูหน่อยก่อนขุดหูหน่อยก่อนมันสิจมหูมัน สองหูเลยพี่น้องมองเดียวเนาะ
เจ้าบาต่อกันบ่จ๊ะ
บ่ คนดอกควายจังซี่ มาขุดหูดุ่มก่อนนะพี่น้องเพราะว่ายัน
อุ้ย
มันถม
ได้สองตัว แม่นได้สู้กัว
เนี่ยมึงว่าหูเดียวกันเนี่ย บ่ว่าบ่แม่น
กูว่าส่งอยู่
มีสองหูพี่น้องเดี๋ยวขุดหูแบบนี้ก่อน เอาสุดละโอเคเอามา
มันสิหอดได้แล้ว
แกะแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเห็นปะ
เห็นนะบ่ฮะ นี่ หาคือสิบ่เห็นดอกพ่อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิจับมาให้เบิ่ง
ได้สองตัวบอนเดียว
นี่
ตัวแม่บ่
มาท่านมีหูแบบว่าสอนกันเนาะพี่น้องแบบ อยู่ในหูเดียวมีสองโตนะ
บ่มี
หน่อยเนาะสิเห็นเนาะว่าพี่น้องโอกาส แต่ว่ามันก็มีอยู่แต่ว่า
แถวหม่องอันนั้นนอกๆพู้น แถวเส้นหน้าข่อยคันมันมีสอนซองนะจังเป็นจังใด ดินกิดแก่นฮะ
มันขี้ขลาดหมดมาจ้ะ อ่ะอันนี้ก็ดี
เอาดีๆได้สุก
อ่ะ เดี๋ยวขุดควายนี่ต่อพี่น้องเด้
ได้เติบ มีอีบ่เด้
หูอยู่ไสล่ะ
อะแล้ว แม่นว่าสุก
แม่น เอ้า หูตัวนี้ไปไสล่ะ ทางนี้บ่
จากคุดเลิกๆลงอีก
นี่เด้
นี่ ตัดเสื่องเก่งเฮ้ย
เนาะ มันพระเก่ง
และสองตัวสุกดีดิ
ตัวผู้หรือตัวแม่แม่งว่าตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวนี้ตัวแม่เนาะตัวแม่
ถึงนะพี่น้อง
ถึงไว้อีดิ
ก็ขุดไว้เฮ้ ตัวแม่พี่น้องเอ้ย
ตัวแม่ดิ
ตัวแม่นี่มันสิแสบกว่าตัวผู้เนาะเพราะว่ามันมีไข่เนาะพี่เนาะ
โอ้ยจังหน่อยก็ไปบีบไข่มันออกคือเก่า
ก็บ่บีบแล้วเนาะใส่เอาขี้มันเอาใส่ นี่โอ้หลายๆตัวเด้อพี่น้อง ไปขุดต่อไปอีกเนาะ เบิ่งควายเห็นควายมันได้
ควายตัวนั้นต้องไปขุดเอาไป
ตัวใด
ควายในเหงาก็แก่ฮะ
บ่นะมันยากแล้ว นะควายเท่านี้
ใส่
เด้อ แถวเบิ่งนะ
โอ้มันมาอยู่ป่า
มันก็อยู่ป่าเนาะจิโร่
มันดอกเฮาคักขนาดใดพี่ดอก
คนขุดบ่เป็นก็หาหูบ่เห็น บ่จักวิธีมัน
โอ้
ตัวนี้น่าจะบ่เลิกติ โอ้
เลิกเติบพันติ คือเผาจะไปโจกเห็นโตมันน่ะบ่
มันบ่เห็นนี่เลย เอ้า ที่รอไปใส่
มันอยู่ นับเขาไปอีกบ่จัก
กูซับมันวะ
มันหนา
บ่เห็นมันเต้นออกมาบ่
สิเสียนอีสัง
อ๋อนี่เด้นี่
เออนี่
ตายซ้ำ
ตายสมอง
ตัวแม่เอ้ย มา เหยียดหน่อยหนึ่ง มา
ได้ตัวเดี๋ยวนี้ จนไหนเป็นหัวนะ
ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะจิรอฮะ เดี๋ยวหาควายอีกแล้วขุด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 ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โนมีควายนี่นะคันมีควายอยู่ผักนะคะมันได้นะ
ปุ๊ อ่ะ ไปหาควายต่อบัดนี้
อันนี้
หาควายเท่านี้แหละ
ย่างไปเบือกนะฮะ คือแม่นควายนี่มึงอย่าง อันนี้
นี่บ่ บ่แม่น